ที่จังหวัดตราดค่ะเปิดงานวันระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างยิ่งใหญ่นะคะโดยงานนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสาม พฤษภาคมนี้ภายใต้เป้าหมายส่งเสริมการตลาดผลไม้เพิ่มรายได้ให้เกษตรกรพร้อมกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและเกษตรกรรมค่ะ ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้เป็นประธานในงานในการเปิดงานวันระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะโดยงานนี้นะคะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะภายในงานก็จะมีขบวนแห่รถผลไม้จากทุกอำเภอทั่วจังหวัดตราดมานำเสนอผลไม้พื้นถิ่นที่ขึ้นชื่อและสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด ส่วนกิจกรรมภายในงานก็มีมากมายหลากหลายนะคะอย่างเช่นการจัดเวทีเสวนาเกี่ยวกับการอนุรักษ์และส่งเสริมสุนัขพันธุ์ไทยหลังอานอัตลักษณ์ตราดการแสดงศิลปวัฒนธรรมและการแสดงดนตรีจากศิลปินชื่อดังในทุกค่ำคืนและนอกจากนี้ค่ะยังมีกิจกรรมชิมผลไม้ฟรีที่จัดขึ้นในวันที่ เก้า สิบเอ็ด และ สิบสาม พฤษภาคม รวมถึงการแข่งขันกินอาหารทะเลค่ะในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่มีให้ชมถึง สาม รอบในช่วงเย็นจนถึงค่ำเลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ของงานก็คือการประกวดผลไม้ยอดเยี่ยม หก ชนิดที่จัดขึ้นบริเวณศาลา หนึ่งร้อย ปีตราดรำลึกโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดโดยเกษตรกรจากทั่วจังหวัดค่ะต่างก็ส่งผลไม้มาร่วมประกวดกันนะคะ ซึ่งผลการประกวดนั้นมีดังนี้ค่ะ ระกำหวานรางวัลที่หนึ่งได้แก่นายพินโยดีหลายจากอำเภอเมืองตราดทุเรียนหมอนทองค่ะรางวัลที่หนึ่งได้แก่นายสันติเรืองสกุลจากอำเภอเขาสมิงเงาะสีทองรางวัลที่หนึ่งได้แก่นายสุพินทองคำจากอำเภอเมืองตราดมังคุดผิวมันรางวัลที่หนึ่งได้แก่นางวารินดอกไม้จากอำเภอบ่อไร่มังคุดผิวลายรางวัลที่หนึ่งค่ะได้แก่นางสาวสิรินาถคงบำนุจากอำเภอเกาะช้างและสับปะรดตราดสีทองค่ะรางวัลที่หนึ่งได้แก่นางสาวพัชรัตน์รื่นรมจากอำเภอเมืองตราด นอกจากนี้นะคะยังมีการประกวดธิดารกรรมหวานด้วยค่ะโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตราดเป็นเจ้าภาพจัดการประกวดสาวงามจาก สิบเจ็ด หน่วยงานเข้าร่วมโดยคัดเลือกรอบต่างๆกันอย่างเข้มข้นนะคะจนได้ผู้ชนะเลิศค่ะก็คือผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้าจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและเครือข่ายโอท็อปจังหวัดตราด รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ได้แก่นางสาวขวัญพิรมสุทธิบุญ รองชนะเลิศอันดับสองถึงสี่ค่ะ ได้แก่นางสาวณัฐมนศิลาอาจ นางสาวกฤตพรประสาทศิลป์และนางสาวภัทรธิดายิ่งประเสริฐตามลำดับ ขณะที่รางวัลขวัญใจช่างภาพสื่อมวลชนนะคะ ตกเป็นของนางสาวธัญลักษณ์ชาวรัตน์ค่ะ โดยการจัดงานครั้งนี้นะคะ ไม่เป็นเพียงแต่เป็นเวทีที่แสดงศักยภาพของผลไม้คุณภาพดีจากตราดเท่านั้น แต่ยังช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก และสร้างการรับรู้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวทั่วประเทศด้วยค่ะ